สวัสดีครับท่านสมาชิกและผู้สนใจทุกท่านนะครับ วันนี้ก็เป็นตอนตอนต่อเกี่ยวกับเรื่องส่วนประกอบหรือ สารที่มีอยู่ในแคปซูลเอมูล่าที่พวกเรา ทานกันอยู่นะครับ ที่พวกเรากินกันอยู่นะครับ ก็ ตอนที่แล้วผมได้พูดถึงเกี่ยวกับเรื่องของสารประกอบสารอาหารตัวแรกที่อยู่ในแคปซูล คืองาผงไขมันน้อยนะครับ วันนี้ผมก็จะมาพูดเกี่ยวกับเรื่องส่วนผสมอันที่สองที่อยู่มีมีมีอยู่ในแคปซูลเอมูล่า ก็คือรำข้าวสีนิลนะฮะ อันนี้ก็เป็น วัตถุดิบเอามาให้เห็นกัน ชัดๆเลยนะครับ ว่าเป็นวัตถุดิบเป็นรำข้าวสีนิลที่เราได้ผ่านกระบวนการหลังจากที่เราได้ ข้าวสีนิลนะฮะ ข้าวสีนิลหรือลักษณะของที่เราเรียกว่า black rice bran นะฮะ หรือรำข้าวที่มีสีดำก็อาจจะเป็นพวกรำข้าวสีนิลหรือจะเป็นข้าวไรซ์เบอร์รี่ก็ได้นะฮะ ในระยะหลังๆเนี่ยข้าวไรซ์เบอร์รี่ก็ปลูกมากขึ้นนะฮะ เราก็ได้ใช้ข้าวไรซ์เบอร์รี่ที่เป็นออร์แกนิกด้วยนะครับ มาผ่านกระบวนการเข้าไปที่โรงสี จากโรงสีก็จะได้ รำข้าวออกมาในลักษณะนี้นะครับ คือจะผ่านกระบวนการทำให้ปราศจากเชื้อร่อนเอาพวก สิ่งเจือปนต่างๆออกไป ก็จะได้วัตถุดิบออกมาในลักษณะนี้ ซึ่งวัตถุดิบอันนี้นี่เองนะครับ ที่จะส่งไปทำ แคปซูลเอมูล่าโดยต้องไปผ่านกระบวนการการฆ่าเชื้อโดยวิธีการฉายรังสีอีกทีหนึ่งนะครับ ทำไมผมถึงเลือกใช้รำข้าวสีนิลมาเป็นส่วนประกอบของเอมูล่า แคปซูลนะครับ เพราะว่า มีเอกสารยืนยันชัดเจนมากเลยนะครับ ว่ารำข้าวเนี่ยเป็นสารอาหารที่มีประโยชน์ รำข้าวเนี่ยเป็นสารอาหารที่ถูกลืมจริงๆนะฮะ รำข้าวเนี่ยเขาได้มีผลรายงานการวิจัยเลยนะครับ บอกว่ามีส่วนผสมของสารอาหารต่างๆ เยอะแยะมากมายเลย ไม่ว่าจะเป็นพวก โปรตีนไขมันโอเมก้าสามหกเก้านะฮะ รวมทั้งพวก เกลือแร่นะฮะ โพแทสเซียม แคลเซียม แมกนีเซียม เหล็ก นะครับ ยังมีสารพวก antioxidant วิตามิน อี นะฮะ ซึ่งก็จะมีอยู่ในน้ำมันรำข้าว รำข้าวที่เราใช้อันนี้นะฮะ จะเป็นรำข้าวที่ไม่ได้บีบน้ำมันออกไปเลยนะฮะ เพราะฉะนั้นจะมีส่วนของน้ำมันรำข้าวอยู่เต็มจำนวน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ ใครที่ทานน้ำมันรำข้าวอยู่ก็ไม่ต้องทานแล้ว ถ้าทานเอมูล่านะฮะ ทั้งหมดทั้งสิ้นเนี่ย ลำ รำข้าวที่เราใช้เนี่ยไม่ใช่เป็นรำข้าวปกติ อย่างที่บอกเมื่อกี้นี้ก็คือรำข้าวสีนิล ในส่วนของรำข้าวปกติเองเนี่ยก็มีประโยชน์อยู่มากแล้วนะฮะ คือจะมีสารพวก อีกตัวหนึ่งที่มีฤทธิ์ทางเภสัชวิทยาที่มีความสำคัญมากคือแกมมาโอลาซานอล ซึ่งก็มีอยู่ในรำข้าวสีนิลมีอยู่ใน แคปซูลเอมูล่าด้วยเหมือนกัน แต่ที่น่าสนใจไปมากกว่านั้นที่เราใช้รำข้าวสีนิลเนี่ย เพราะว่า จะมีสารในกลุ่มของแอนโทไซยานิดิน ซึ่งมีฤทธิ์ใน ร่างกายในเซลล์ในเนื้อเยื่อต่างๆเนี่ยเยอะแยะมากมายเลยล่าสุดจริงๆนะครับเขาได้มีงานแสดงการ ศึกษาการวิจัยเขาพบว่าเมื่อเราอายุมากขึ้นนะฮะการทำงานของสมองเนี่ยก็จะถดถอยลง โดยเฉพาะอย่างยิ่งอวัยวะของเซลล์ที่ชื่อว่าไมโตคอนเดรียไมโตคอนเดรียนี่เป็นอวัยวะอันเล็กๆเหมือนกับโรงกำเนิดไฟฟ้าภายในเซลล์เซลล์ก็คือสิ่งมีชีวิตที่เล็กที่สุดในร่างกายเรา นะฮะเขาบอกว่าการทำงานของไมโตคอนเดรียเนี่ยจะทำงานได้น้อยลงเมื่อเรามีอายุมากขึ้นสมองเซลล์ของสมองทำงานได้น้อยลงก็อย่างที่เราทราบนะฮะว่าคนแก่เนี่ย ขี้หลงขี้ลืมอะไรทำนองแบบนี้นะครับเขาค้นพบว่าสารสกัดจากรำข้าวสีนิลไปมีผลโดยตรงต่อการทำงานของไมโตคอนเดรียโดยเฉพาะอย่างยิ่ง การใช้พลังงานภาวะ ต้านความเครียดต่างๆความเครียดในที่นี้ก็คือพวก oxidative stress เป็นการ จัดการหรือถึงเรื่องของความเครียดในระดับโมเลกุลในระดับเซลล์เลยนะครับเป็นผลทำให้การป้องกันการเสื่อมของเซลล์สมองได้เป็นการศึกษาวิจัยใน สัตว์ทดลองนะฮะคือการศึกษาวิจัยเนี่ยมีอยู่หลายระดับ ในหลอดแก้ว ในเซลล์ในเนื้อเยื่อในอวัยวะและก็สูงขึ้นมาอีกก็คือในสัตว์ทดลองในสัตว์ทดลองนี่เราถือว่าใกล้เคียงกับคนมากที่สุดแล้วนะครับนอกจากนั้นนะครับรำข้าวสีนิล อย่างที่บอกนะครับว่ามีสารที่มีส่วนที่คล้ายกับในส่วนของรำข้าวปกติอยู่ก็คือส่วนของแกมมาโอลาซานอลซึ่งแกมมาโอลาซานอลนี่เองนะครับมีผลทางงานวิจัยที่เยอะมากเลยนะครับจนกระทั่งนักวิจัยหลายๆคนนะฮะ ในประเทศญี่ปุ่นหรือความเชื่อในประเทศญี่ปุ่นเองเนี่ยก็เชื่อว่าแกมมาโอลาซานอลเนี่ยมีฤทธิ์ใกล้เคียงกับยามากนะฮะช่วย การทำงานของด้านสมองนะฮะสำหรับคนที่ menopause นะฮะหมดวัยหมดประจำเดือน ก็ก็จะช่วยทำงานทางด้านสมองของผู้หญิงที่ในวัยหมดประจำเดือนได้ดีขึ้นผิวหนังนะฮะทำให้อุณหภูมิ ดีนะฮะรักษาอุณหภูมิยับยั้งการสังเคราะห์เม็ดสีเมลาโทนินนะครับในส่วนของร่างกายนี่ก็ช่วยดูแลเกี่ยวกับเรื่องของภูมิแพ้ anti allergy antioxidant anti inflammation นะครับกระบวนการต่างๆในร่างกายก็เช่นพวกการย่อยอาหารลดคอเลสเตอรอลทำให้มีการเคลื่อนไหวของลำไส้ได้ดีขึ้นอันนี้ก็เป็นเรื่องที่ช่วยดูแลเกี่ยวกับเรื่องของลำไส้ได้ดีด้วยในส่วนของแกมมาโอลาซานอลนะครับแล้วก็มีการศึกษาวิจัยโดยนักวิทยาศาสตร์ไทยนะเขารายงานเลยว่าแกมมาโอลาซานอลที่มีในรำข้าวสีนิลหรือรำข้าวสีดำหรือ รำข้าวของข้าวก่ำก็ได้อะไรก็ได้นะฮะที่ที่ที่เป็นรำข้าวเนี่ยนะครับจะมีฤทธิ์เป็น antioxidant และ anti-inflammation ที่ดีมากๆเลยอันนี้ก็เป็นเรื่องราวที่ ที่อยากจะบอกกับพวกเราว่า สารอาหารที่เราเลือกมาใช้ในเอมมูร่านั้นมีประโยชน์มากมายจริงๆ ที่สำคัญที่สุดคือจากการศึกษาวิจัยของเราเองนะฮะที่ห้องแลบที่หน่วยวิจัยที่มีความเป็นเลิศทางด้านวิศวกรรมเนื้อเยื่อและเซลล์ต้นกำเนิดเรานำสารสกัดจากรำข้าวปกติกับรำข้าวสีนิลอันนี้นะฮะไปเปรียบเทียบโดยการวิธีการวิเคราะห์โดยเครื่อง High Performance Liquid Chromatography หรือ เอช พี แอล ซี เราพบว่า รำข้าวสีนิลจะมีสารในกลุ่มของแอนโทไซยานินนะฮะไม่ว่าจะเป็น คูโรมานินคลอไรด์หรือเป็นเพนเพนิซิดินทรีโอกลูโคไซด์คลอไรด์ก็ได้ก็มีอยู่นะฮะอันนี้ก็เป็นสารที่มีฤทธิ์ทางเภสัชวิทยาที่ค่อนข้างเยอะนะฮะเราได้ทำการศึกษาวิจัยเกี่ยวกับเรื่องนี้ มากๆเลยแล้วก็ผมจะมาอัปเดตเกี่ยวกับเรื่องของสารสกัดจากรำข้าวสีนิลซึ่งมีผลต่อ เซลล์กระดูกอ่อนอย่างไรมีผลต่อเซลล์สมองอย่างไรเรากำลังทำการศึกษาวิจัยอยู่นะครับ แล้วก็ที่สำคัญที่สุดก็คือว่า จากสิทธิบัตรของญี่ปุ่นนะฮะมีสิทธิบัตรอันหนึ่งเขาบอกว่าถ้าจะจะให้แกมมาโอไรซานอลเนี่ยทำงานได้สมบูรณ์แบบนะฮะก็จะต้องทำงานร่วมกับเซซามินซึ่งก็เป็นผลพอดีเลยนะครับซึ่งมีสารทั้งสองตัว คือแกมมาโอไรซานอลและสารเซซามินอยู่ในแคปซูลเอมูล่าด้วยอันนี้ก็เป็นความโชคดีของเรานะครับที่มีงานศึกษาวิจัย รองรับทั้งสองอย่างทั้งสองส่วนคืองาและรำข้าวสีนิลนะฮะเมื่อคืนนี้ผมได้เข้าไปค้นคว้าหาบทความวิจัยนะครับแล้วก็ไปเจอบทความวิจัยอันหนึ่งที่น่าสนใจมากๆเลยนะครับ เขาทำการศึกษาวิจัยบอกว่าสารสกัดจาก แอนโทไซยานินจากเบอร์รี่นะฮะซึ่งแอนโทไซยานินก็เป็นสารกลุ่มเดียวกับสารที่มีอยู่ในรำข้าวสีนิลเนี่ยสามารถไปช่วย จัดการกับเซลล์มะเร็งเม็ดเลือดขาวได้นะฮะเซลล์มะเร็งเม็ดเลือดขาวที่เขาใช้ก็คือ L L H L หกสิบ เขาพบว่าสารในกลุ่มของแอนโทไซยานินเนี่ยสามารถไปทำให้เกิดกระบวนการอะพอพโทซิสหรือกระบวนการการฆ่าตัวตายของเซลล์มะเร็งได้นะตามที่ผมเคยบรรยายไปแล้วนะครับแล้วก็เราก็มีการวิจัยแล้วก็สามารถไปค้นคว้าหางานวิจัยได้ว่าเซซามินก็มีฤทธิ์ในในเชิงที่ไปช่วยจัดการเกี่ยวกับเซลล์เม็ดเลือดขาวได้ ในสารแอนโทไซยานินซึ่งมีอยู่ในรำข้าวสีนิลก็มีฤทธิ์ในการที่จะไปช่วยการเกี่ยวกับเรื่องของ กระบวนการการฆ่าตัวตายของเซลล์เม็ดเลือดขาวได้เหมือนกันอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ เป็นความโชคดีของเรานะครับที่เรามีสารทั้งสองตัวเป็นสารอาหารสองตัวที่อยู่ในแคปซูลชนิดเดียวนะฮะอันนี้ก็เป็นประโยชน์ที่จะเห็นได้ชัดนะครับ ขออนุญาตยืนยันอีกทีหนึ่งนะครับว่า เอมูล่าประกอบไปด้วยสารอาหารนะฮะเอมูล่าไม่ใช่สมุนไพรประกอบไปด้วยสารอาหารคืองาผงไขมันน้อยอันที่สองคือรำข้าวสีนิลหรือรำข้าวไรซ์เบอรี่อันที่สามนะฮะก็คือแป้งข้าวหอมมะลิที่ผ่านกระบวนการพิเศษซึ่งตอนต่อไปผมก็จะมาเล่าให้ฟังว่าแป้งข้าวหอมมะลิที่ผ่านกระบวนการพิเศษเนี่ยมันพิเศษยังไงแล้วก็มีผลต่อสุขภาพเรายังไงบ้างซึ่งประกอบกันสามส่วนก็เป็นแคปซูลเอมูล่าที่เราใช้กันอยู่ในทุกวันนี้นะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ คุณกินเอมมูร่าหรือยังนะครับ ช่วยกันดูแลสุขภาพด้วยครับ